มันแปลงนี่ปลูกได้ 13 มื้อพี่น้อง กำลังอยากงาม ปลูกเสร็จแล้วก็ฝนรินมาใส่พอดี อันใดจะติดนี่ก็จะรู้แล้วเด้จ้ะ ว่าเขาก็ปงใบเฮ็ดตุ้มๆ ขึ้นมาแล้วเนาะ หม่องใดที่เป็นดิน บ่แม่นดินโพนนั่นก็สิโคบแล้ว กำลังอยากจะงาม ต้องการอาหารทางใบแล้วว่าซั่น อ้ายลาวว่า มันต้องการอาหารทางใบแล้ว ผู้เพิ่นดูให้อาหารทางใบเนาะ แต่ปีนี้ยายนี่ว่ายายนี่สิบ่นั่นดอก ส่ำนี้ก็ฉีดได้แล้วจ้า ให้อาหารทางใบได้แล้วเด้อ ซื้อมากองแม่แก้งอยู่ ก็บ่เต็มร้อยเด้พี่น้อง มันยายนี่นี่บ่เต็มร้อย เพราะว่าหม่องใดที่ว่าเป็นโพน เป็นโพนเนาะ เขาก็บ่อยากจะเกิดปานใด แต่โซนทางนี้บ่แม่นโพน ก็เกิดอยู่ เดี๋ยวยายนี่สิพาไปเบิ่งโพน มันสูบน้ำปลูกเด้อพี่น้อง มันแปลงนี้ยายนี่สูบน้ำปลูก ปลูกได้ 13 วัน 13 วันพอดี พอดี ก็ประมาณนี้ มัน 10 กว่ามื้อก็สิประมาณนี้เนาะ ถ้ามาโซนทางนี้สิเป็นโพนจ้ะ โพนนี่ คันบ่ซุ่มอีหลีเขาก็สิเกิดยากจักหน่อย เบิ่งดูพี่น้อง เขาโป่งอยู่ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์สิรอดยายนี่ว่าก็จะมีหน่อยอยู่เด้ เปอร์เซ็นต์รอดนี่เนาะ เบิ่ง ลกเบิ่งฮากเขาบ่ เขามีฮากหรือยัง โอ้ย ดึงบ่ขึ้น ดึงบ่ขึ้น น่าจะมีฮากแล้ว แต่ว่าเป็นเฉาๆ ยายนี่ว่าสิเอาน้ำมาหด น้ำมาหด เอาจักหน้อยว่าซั่น มื้ออื่นเช้านี่สิเอาน้ำมาหด เพราะว่าย้านเขาบ่รอดนะ หม่องใดที่บ่เป็นโพนนี่ก็สวยเลยเด้อจ้า เบิ่ง หม่องใดบ่เป็นโพน โพนเขาก็จะออกทรงพุ่มแล้ว ได้ใบหลายแล้ว ฝั่งนู้นก็งามแล้วพี่น้อง อีกฝั่งพุ้น ฝั่งนั้นก็เป็นห้วยบง 90 จ้า ก็จะโคบแล้วเนาะ ก็สมกับเฮ็ดยากอยู่ สูบน้ำปลูกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันแปลงนี้นี่ฮอดกันยาตุลานี่ ยายนี่จะกู้ปลูกอ้อยจ้ะ ก็เลยฟ้าว ฟ้าวว่าอยากปลูกอยู่ ส่งฮอดกันยาตุลาให้เขาได้หลายเดือนแหน่จักหน่อย ลงหัวแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ สิมาเสียรอนี่แหละจ้านี่ สิมาเสียอยู่โพนนี่ กับอีกโพนหนึ่งข้างบนนั่น เขาสิอยากเสียอยู่ เสียนำโพน คันบ่หดนี่ก็ย้านบ่รอด ถามว่าโป่งบ่ เขาโป่งอยู่เด้ แต่ว่าย้านบ่มุมแล้งแม่จ้า เดี๋ยวนี้ยายนีสิลกให้เบิ่ง ฮากเขาก็โป่งอยู่ แต่ว่าฮากเป็นโปๆ เนาะ คือว่าดินแก่นล่ะจ้ะ ยายนีว่าดินแก่นเขา โอ้ มันขาดอยู่ ดินแก่น ฮากเขาอาจจะเดินบ่ได้ ความซุ่มมันบ่มีแล้ว นำโพน ความซุ่มบ่มี มื้ออื่นนี่สิมาหดน้ำจ้ะ ถ้าฝนนี่คือสิบ่คือดอก ถมไว้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นมาหดน้ำใหม่ ฮากออกบ่ไกลนี่จะเบิ่งง่ายมาก ฮากออก แต่ว่าออกบ่ไกลก็สิประมาณนี้ อุ้มจุ่ม แล้วก็สิเป็นบ่ซื่น ถ้ามาหดน้ำให้เขาจักหน่อย รอฝนนี่ เขาอาจสิรอด หรืออาจจะบ่รอด อันนี้ก็คือบ่แน่นอน แต่ว่าถ้าบ่หดนี่ ก็คือบ่รอดแน่นอนนะจ้ะ ตายแน่นอน นำโพนนี่ ตายแน่นอน ถ้าบ่หดเนาะ ก็หลายเติบอยู่ ก็บ่แม่นว่าบ่หลายเนาะ มันโพนนี่เขาเป็นโพนใหญ่ เดินใหญ่อยู่ หลายเติบอยู่ แต่ว่าถ้าเขารอดเป็นหัวนี่ก็คือแม่นเขาล่ะจ้ะ นำโพนนี่หัวใหญ่ หัวดก ก็ดินปกติธรรมดา ดินโพนจะหัวดี แต่เขาก็สิเป็นอีหยังที่ว่าเฮ็ดยาก คันบ่ซุ่มอีหลีเขาก็บ่เกิด เกิดบ่ดี ต้องมาให้น้ำเขาจักหน่อย รอฝน ให้น้ำเขาจักหน่อย รอฝน ถ้าฝนก็ ถ้าบ่ได้ย้านเขาตายก่อน ย้านใหญ่บ่ทันหมู่เนาะ ประมาณนี้จ้า มัน 13 วัน มัน 13 วัน เดี๋ยวมื้ออื่นสิชวนคุณสามาหดน้ำ ของพี่น้องเป็นไดเนาะ พี่น้องคิดว่ามันสิรอดบ่ คันยายนีบ่หดน้ำนี่ มันสิรอดให้บ่ หม่องเขางามเขาก็งามกันแล้วแหมพี่น้อง เบิ่งดู อยากให้พี่น้องเบิ่ง มัน 13 วัน หม่องรอดก็ฮู้แล้วล่ะว่ารอดแล้ว ยายนีปลูกห่างๆ เลยพี่น้อง โอเคค่ะ